สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีบันทีที่สามช่องยูทูบตัวอย่างเมืองอีสานนะพี่น้องเด้อ บั้งไฟสิบล้านบั้งที่สอง กำลังเคลื่อนเข้าฐานจุดพี่น้อง เบิ่งเอาโลดพี่น้องจักใหญ่บ่ใหญ่พุ่นอ่ะ รถหกล้อขนาดใหญ่พี่น้อง ค่ายบั้งไฟตะไลสิบล้านเหินฟ้าพญาแถนพี่น้อง บั้งที่สองสำหรับปีหกเจ็ดกำลังเคลื่อนเข้าฐานจุดพี่น้องเลย เบิ่งเอาโลดคน จักใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องเบิ่งเอาโลดพุ่นอ่ะเป้ยท่อแปดพี่น้องท่อแปด รถเงียบหกล้อคันใหญ่ แล่นเข้าพี่น้องเบิ่งเอาคนบานนี่ บังไฟบ่สอนดอกพี่น้องสอนแต่คนมึงนะ โอ้ยคนเลื่อนหมื่นครับ สองหมื่น น่าสิกลัวนะครับตอนนี้ทงหน้ากว้างเนี่ยเต็มทุกพื้นที่ครับตอนนี้คน เดี๋ยวไปรอรุ่นตอนจุดบั้งไฟตอนพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องบั้งไฟตะไลสิบล้าน ไข่เหินฟ้าพญาแถน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุกุดว่ากำลังที่จุดพี่น้อง สัญญาณภูขึ้นก่อน เบิ่งคนพี่น้องเบิ่งคน โอ้ยคนพี่น้องเอ้ย
ครับยืนดูนะครับห้ามนั่งดู
คนน่ะ
ยืนดูทุกคนนะครับยืนขึ้นยืนขึ้น ขยับพร้อม
กำลังจุดพี่น้องกำลังจุด
ผู้หญิงนะครับอย่านั่งนะครับ นั่งขัดสมาธิให้ลุกนะครับถ้านั่งขัดสมาธิ การชมบั้งไฟจะต้องมีความพร้อม ครับสำหรับบั้งไฟตะไลสิบล้านสองล้าน กติกามีอยู่ว่า จุดแล้วอนุญาตให้หมุนบั้งไฟได้
ตึม
จนกว่า การลงตัวของบั้งไฟจะอยู่เพราะฉะนั้นอนุญาตให้นะครับ
ไฟจี้เขาแล้วพี่น้องไฟจุดแล้ว สัญญาณไฟมาแล้วพี่น้อง รอสักครู่รอสักครู่โอ้มาชนคนพี่น้องเอ้ย ตะไลสองล้านตะไลสิบล้านขึ้นนี่คนก็ดอกกระเดียแท้
ชมเป็นเกียรติ ให้กับงานประเพณีบุญบั้งไฟตะไลล้านกุดว่าของเรานะครับ ท่านผู้ว่า มาชมโดยตัวโดย ด้วยตัวของท่านเอง
ลงแล้วครับไฟลงแล้วครับ
มาชมกับสายตาของท่านเองสัมผัสเองไปดูใกล้มาแล้วบั้งนี้ขออยู่ห่างๆแล้วจุดแล้วครับท่าน จุดแล้วสนั่นพงอักษร
จุดแล้วครับจุดแล้ว
หมุนได้นะครับหมุนได้พอ
ควันกำลังขมมเลยครับ
ก็ขอให้ท่านเข้าสู่บังเกอร์นะครับ
คนนี่โอ้ย
ท่านผู้ชมนะครับ
บังไฟบ่สอนครับสอนคน
ครับสำหรับท่านไม่ว่ากันนะครับไม่ใช่ชาวค่ายเข้าให้ผมหน่อยครับเข้าให้ผมหน่อย หมุนแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้ว
หมุนแล้วหมุนแล้วครับตอนนี้เข้าแล้ว
โอ้ยที่นี่เลยครับ โอ้ย ลมสิกลางบ่ควนของผมเลยพี่น้องปะนะควนปะนะ โอ้แล้วควนโอ้ยบังไงครับบังไง โอ้ยขึ้นสูงพี่น้อง ลมสิกลางบ่
ปรบมือให้กับทีมงานนะครับ
ลมสิกลางบ่
เรามาลุ้นต่อไปว่าร่มจะกลางสมบูรณ์
โอ้ลมกลางสมบูรณ์พี่น้อง
เสียงปรบมือ ก็แสดงว่า
โอ้ย สุดยอดพี่น้องควน คนกับพ่อคนพี่น้องเอ้ย
การสักดาต่อสายตาของพี่น้อง
โอ้ย ไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามทางยูทูบทุกอย่างเมืองอีสานนะพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กด subscribe บักหลายหลายเนี่ยจะได้มีกำลังใจคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไป ลอยลงลงลงพี่น้องเป็นควันสีออกมาเลยพี่น้องคนน่ะ โอ้สุดยอดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้สนิทเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ
นะครับถ้าออกมาได้ก็ค่อยๆออกมา สำหรับท่านผู้ชมนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับ เราจะมีบั้งไฟให้ท่านได้ดูอีกแปดบั้ง